Screen นะครับ เราจะมาพูดคุยกันในหัวข้อเรื่องของตัว AI Technology ในโลกปัจจุบันนะครับที่หลายๆองค์กรเองเนี่ยน่าจะมีการเตรียมพร้อมแล้วก็เริ่มที่จะนำมาใช้งาน ในการปรับปรุงทั้งกระบวนการการทำงานอย่าง session ก่อนหน้านี้เราก็จะเห็นเรื่องของการมีเรื่องของ robotic เอามาใช้งานในสายการผลิตนะครับซึ่งในแง่ของการพูดคุยในวันนี้เองเนี่ยทาง Dell Technologies คงจะให้เห็นภาพของในภาพองค์รวมนะครับว่า AI ที่เข้ามามีบทบาทในองค์กรเองเนี่ยจะต้องเกี่ยวข้องกับระบบสถาปัตยกรรมในการจัดเก็บข้อมูลทั้งในแง่ของตัว Infrastructure ในการทำงานร่วมกันอย่างไรด้วยนะครับ ทีนี้ถ้าเท้าความถึงเรื่องของ AI เทคโนโลยีในปัจจุบันเนี่ยครับเราจะเห็นว่าสิ่งที่เป็นแนวโน้มและเป็นเทรนด์ที่มันจะเกิดขึ้นในแง่ของการเอาเทคโนโลยีเข้ามาใช้งานในองค์กรเองเนี่ยมีอยู่หลายประการด้วยกันนะครับเราจะเห็นว่า key หลักๆที่หลายๆองค์กรเองเนี่ยพยายามจะนำเทคโนโลยีเข้ามาใช้งานเองเนี่ยเพื่อตอบโจทย์อยู่3ส่วนหลักๆด้วยกันนะครับส่วนแรกเองเนี่ยเราจะเห็นว่าเน้นเรื่องของการเติบโตทางธุรกิจนะครับเราพยายามใช้ประโยชน์จากเรื่องของการมี AI capability เองเนี่ยมาใช้ในการที่จะเข้าใจเรื่องของรูปแบบในการตัดสินใจต่างๆเองเนี่ยให้มีประสิทธิภาพมากขึ้นนะครับเราต้องการเรื่องของระบบอัตโนมัติอย่างเรื่องของ robotic process ต่างๆเองเนี่ยเพื่อมาลดขั้นตอนของคนนะครับลดความผิดพลาดของคนเองเนี่ยเพื่อให้การทำงานต่างๆสามารถ improve เรื่องของ cost efficiency ในการประกอบการได้นะครับรวมไปถึงการสร้างประสบการณ์ใหม่ๆในการใช้บริการไม่ว่าจะเป็นเรื่องของตัว mobile e-commerce นะครับเรื่องของการมีความเข้าใจในแง่ของ customer ที่เป็น 360 องศามากขึ้นต่างๆพวกนี้เองนะครับใน area ที่2เองเนี่ยเราจะเห็นเรื่องของการนำมาใช้ปรับปรุงนะครับเปลี่ยนแปลงรูปแบบต่างๆเองเนี่ยให้มันมีประสิทธิภาพมากขึ้นในกระบวนการทำงานนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ Hyper Automation นะครับการทำให้กระบวนการการทำงานต่างๆเองเนี่ยสามารถมีความชาญฉลาดสามารถที่จะปรับตัวแล้วก็ปรับเปลี่ยนการทำงานเองเนี่ยให้มีประสิทธิภาพสูงสุดได้นะครับโดยอาศัยข้อมูลเป็นพื้นฐานในการขับเคลื่อนเองนะครับเรื่องของการตัดสินใจในแง่มุมต่างๆแอปพลิเคชันเองเนี่ยที่จะมีการทำงานขึ้นมาในยุคปัจจุบันเราก็จะเห็นว่ามีการ inbuild เรื่องของตัว AI เข้าไปในการทำงานแบบนั้นด้วยนะครับเพื่อให้แอปพลิเคชันต่างๆเหล่านั้นเองเนี่ยสามารถนำข้อมูลมา inference มาใช้ในการที่จะปรับปรุงเรื่องของประสบการณ์ในการใช้งานแล้วก็เรื่องของความถูกต้องของแอปพลิเคชันได้มากยิ่งขึ้นด้วยนะครับ ซึ่งถึง2ส่วนแรกเองเนี่ยมันจะนำมาในแง่ของส่วนที่3ที่เป็นเรื่องของการวางโครงสร้างวิศวกรรมหรือว่าสถาปัตยกรรมในแง่ของการให้บริการนะครับซึ่งการทำงานต่างๆเหล่านี้เององค์กรขนาดกลางขนาดใหญ่เองเนี่ยก็ต้องใช้เรื่องของทรัพยากรบุคคลใช่ไหมครับใช้ในแง่ของเรื่องของตัว infrastructure ที่เกี่ยวข้องที่ต้องมีการรองรับการใช้งานต่างๆแบบนี้เกี่ยวข้องตามไปด้วย รวมไปถึงความสำคัญอีกอย่างหนึ่งคือเรื่องของตัว Data Fabric หรือว่าการนำข้อมูลต่างๆมาเชื่อมโยงและทำงานร่วมกันนะครับซึ่งการทำงานปัจจุบันเนี่ยเราจะเห็นว่าองค์กรส่วนใหญ่ที่เกี่ยวข้องกับงานด้านสารสนเทศเองเนี่ยก็ไม่ได้หยุดแค่การมีทรัพยากรที่เป็นของตัวเองเท่านั้นนะครับเรายังมีการไปทำงานร่วมกับทรัพยากรที่อยู่บน Public Cloud อีกด้วยเช่นกันนะครับซึ่งการทำงานแบบหนังเหล่านี้เองเนี่ยทำให้เรามุ่งเน้นเห็นถึงความสำคัญในการที่จะเชื่อมโยงนะครับไม่ว่าสิ่งที่เรามีเป็น On Premise สิ่งที่อยู่ใน Data Center เรานะครับรวมไปถึงสิ่งที่อยู่บนตัว Public Cloud เองด้วยนะครับ ซึ่งภาพการทำงานตรงนี้เองเนี่ยเราจะเห็นว่า AI ปัจจุบันเองเนี่ยเป็นส่วนขับเคลื่อนทั้ง3 area ที่เห็นเลยเมื่อสักครู่นี้นะครับซึ่งความใกล้ตัวของมันเองเนี่ยจะเห็นว่ามันมีผลกระทบกับไลฟ์สไตล์ของคนในปัจจุบันค่อนข้างมากนะครับตั้งแต่สิ่งที่ใกล้ตัวเราอย่างเช่นสมาร์ทโฟนต่างๆนะครับ inbuilt เรื่องของ AI Technologies มาไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการใช้ในการถ่ายภาพใช้ในการจดจำใบหน้าเราใช้ในการที่จะใช้การยืนยันตัวตนรวมไปถึงรูปแบบการใช้งานของตัวระบบในตัวโทรศัพท์เราเองด้วยนะครับขยับมาหน่อยเนี่ยเราจะเห็นเรื่องของการนำ AI Technology เองเนี่ยมาใช้งานกับเรื่องของความปลอดภัยใช่ไหมครับเรามีเรื่องของ Smart City เรามีเรื่องของ Smart Safety เรื่องของการที่จะใช้ Computer Vision ในการแยกจำแนกเรื่องของทะเบียนรถเรื่องของรูปแบบการเข้าออกสถานที่ที่มีความสำคัญมีความปลอดภัยต่างๆมากขึ้นรวมไปถึงเรื่องของการตรวจวัดอุณหภูมินะครับในช่วงที่ผ่านมาเราก็จะเห็นว่า Computer Vision เนี่ยเข้ามามีบทบาทตรงนี้มากพอสมควรนะครับตลอดจนไปถึงเรื่องของโซเชียลมีเดียเรื่องของ e-commerce platform นะครับซึ่งสามารถทำ recommendation ในแง่ของการที่จะเอาข้อมูลที่เกี่ยวข้องกับเราเองเนี่ยมานำเสนอในส่วนของสินค้าและบริการที่ถูกต้องให้เราด้วยนะครับซึ่งมันจะนำไปสู่เรื่องของ generation ต่อไปของยานพาหนะต่างๆที่เราจะเห็นมากขึ้นนะครับอย่างยกตัวอย่างที่เราเริ่มมีการเห็นภาพมากขึ้นเองเนี่ยแท็กซี่ในต่างประเทศเริ่มจะมีคอนเซ็ปต์ที่เป็นเรื่องของตัว robot taxi ละนะครับสิ่งที่เขาทำคือเขาเป็นคนขับแท็กซี่ที่ไม่ต้องใช้คนเลยนะครับเขามีการนำเรื่องของ Compute Power CPU ต่างๆเองเนี่ยไปฝังอยู่ในตัวรถยนต์เพื่อทำหน้าที่ในการประมวลผลรอบด้านนะครับอย่างที่เราเห็นภาพของรถยนต์ไร้คนขับเองเนี่ยก็จะมีเรื่องของเซ็นเซอร์เนาะใช้ telemetry ใช้เรื่องของตัว LiDAR ต่างๆเองเนี่ยเพื่อนำมาประมวลผลในแง่ของการตัดสินใจในการที่จะขับเคลื่อนรถยนต์และนำพาผู้โดยสารไปส่งอย่างจุดหมายได้นะครับภาพเหล่านี้เองเนี่ยเราก็จะเห็นภาพอีกอย่างหนึ่งคือเรื่องของ Smart Home นะครับหลายๆท่านอาจจะมีเรื่องของการตั้งเวลาล่วงหน้าให้เปิดแอร์ตอนฉันกลับบ้านเรื่องของระบบ CCTV ที่ส่งภาพเข้ามือถือเราได้ต่างๆพวกนี้เองเนี่ยบอกไปถึงความผิดปกติที่มันเกิดขึ้นในแง่ของความปลอดภัยไปด้วยแบบนั้นนะครับซึ่งภาพต่างๆเหล่านี้เองไม่ว่าจะเป็น consumer ที่เป็นผู้บริโภคเองหรือว่าในแง่องค์กรเองเนี่ยก็ไม่มีความแตกต่างกันที่จะต้องนำเรื่องนี้เข้ามาใช้งานให้เกิดประโยชน์สูงสุดด้วยนะครับแต่การที่จะนำ AI เทคโนโลยีเข้ามาใช้งานเองเนี่ยคงไม่ได้แปลว่าทุกๆองค์กรหรือว่าทุกหน่วยงานเองเนี่ยมีความสามารถที่เท่าเทียมกันนะครับเพราะฉะนั้นเราจะเห็นว่าในแง่ของการพูดถึงตัว Roadmap หรือ Blueprint ที่เราสามารถที่จะนำเทคโนโลยีต่างๆ เข้ามาใช้งานเองเนี่ยมันก็จะมีรูปแบบที่จะมีลำดับขั้น แล้วก็มีสิ่งที่เกี่ยวข้องและให้ประโยชน์ที่แตกต่างกันไปด้วยนะครับอย่างที่เราจะเห็นจากตัวสไลด์นี้เราจะเห็นว่าสิ่งที่เป็นพื้นฐานความสำคัญเองเนี่ยจะอยู่ที่เรื่องของการ integrate เรื่องของ IT capability ต่างๆ เข้ามานะครับ เราต้องสามารถที่จะมีทรัพยากรมีเรื่องของ scalable ของตัวทรัพยากรเราเองเนี่ยเพื่อไปรองรับ workload ที่มันจะเกิดขึ้นในด้านของการเอา AI เข้ามาใช้งานนะครับ ซึ่งพื้นฐานตรงนี้เองเนี่ยเราสามารถที่จะ build นะครับแล้วก็สร้างทรัพยากรต่างๆเองเนี่ยโดยใช้เทคโนโลยีที่เหมาะสมนะครับสำหรับแต่ละองค์กรเองด้วย เพื่อให้เกิดงานที่เอามาใช้งานในแง่ของการเอา AI เข้ามาเอามาใช้งานในองค์กรนะครับ ทีนี้ถามว่าถ้างั้นเรากลับมาดูว่าภาพปัจจุบันเองเนี่ยในแง่ของ เพื่อนบ้านหรือว่าในแง่ของโดยรวมของ global เองเนี่ยเรื่องของ AI ทิศทางมันเป็นยังไงอยู่นะครับสไลด์นี้เราจะเห็นว่าทิศทางนึงที่น่าสนใจอย่างที่บอกครับว่า Tech Company ส่วนใหญ่เองเนี่ย 33%เองเนี่ยก็ยังคงให้ความสำคัญแล้วก็จะลงทุนนะครับในแง่ของการเอาเรื่องของ AI เทคโนโลยีเนี่ยเข้ามาใช้งานในระยะ 2 ปีที่จะเกิดขึ้นนี้นะครับโดยเฉพาะเรื่องของตัว Computer Vision อย่างที่ผมยกตัวอย่างไปเองเนี่ยเราจะเห็นว่าเป็น top priority เลยสำหรับการเอาเรื่องของ AI คอมพิวเตอร์เข้ามาใช้งานนะครับเพราะนั้นเราจะเห็นว่ามันถูกเอาไป apply ใช้ในหลายเรื่องด้วยกัน ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของความปลอดภัยใช่ไหมครับที่ยกตัวอย่างไป ในแง่ของสายการผลิตการดีตรวจสอบเรื่องของ defect ของตัวสินค้าของอุปกรณ์ที่เราผลิตต่างๆเองเนี่ยล้วนแต่ใช้เรื่องของตัว Computer Vision เข้ามาทำงานด้วยกันทั้งนั้นนะครับต่อลงไปถึงเรื่องของตัวการเข้าใจถึงเรื่องของสภาพโดยรวมของพื้นที่นั้นๆ อย่างเช่นเรื่องของเกษตรกรรม เรื่องของการตรวจสอบพื้นที่ต่างๆ นี้เองเนี่ยการ detect เรื่องของผลผลิตต่างๆ ที่เอามาใช้งานในการที่จะปรับปรุงเรื่องของกระบวนการการผลิตต่างๆ เองเนี่ยก็จะอยู่ในภาพที่ทุกๆ คนก็พยายามจะให้ความสำคัญแล้วก็นำ AI ตรงนี้มา improve นะครับโดยที่เป็นความสามารถของตัว Computer Vision เองนะครับแต่จะเห็นว่าในแง่อื่นๆเองเนี่ยเราจะเห็นเรื่องของ AI ที่ไปมีส่วนนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของพวกแอปพลิเคชันใหม่ๆนะครับเรื่องของตัว Software Reality นะครับเราจะเห็นเรื่องของการพูดถึง Metaverse ใช่ไหมครับการมีความสามารถในการที่จะเอาข้อมูลต่างๆพวกนี้เองเนี่ยมา digest มา analyze นะครับเอามาทำการวิเคราะห์โดยใช้ AI เทคโนโลยีเข้ามาช่วยเองเนี่ยมันก็จะช่วยให้การทำงานต่างๆเองเนี่ยมันสามารถที่จะขับเคลื่อนได้ง่ายขึ้น แล้วก็มีประสิทธิภาพมากขึ้นนะครับ ซึ่งภาพเหล่านี้เองเนี่ยขยับมาอีกหน่อยเอง เราจะเห็นภาพในกราฟของตัว South Asia ในบ้านเราเองเนี่ยเพื่อนบ้านใกล้เคียงในอาเซียนเองเนี่ยไทยก็จะอยู่ในกลุ่มกลางๆเนาะที่เราพยายามที่จะปรับปรุงเรื่องของการนำตัวเทคโนโลยีของ AI เข้ามาใช้งานอยู่หลายๆส่วนด้วยกันนะครับจากตัวเลขสถิติเนี่ยเราจะเห็นว่ามีแค่เพียงบางกลุ่มเท่านั้นที่เริ่มมีการ pilot แล้วก็เริ่มเอาตัว AI เข้ามาใช้งานอย่างเป็นรูปธรรมมากขึ้นนะครับซึ่งจะเห็นว่า challenge ต่างๆที่มันเกิดขึ้นเนี่ยอาจจะเป็นทั้งเรื่องอย่างที่บอก maturity ของทีมงานของ IT skill set นะครับในแง่ของทรัพยากรที่มีเองเนี่ยก็อาจจะมีเรื่องของข้อจำกัดอยู่บ้างนะครับรวมไปถึงเรื่องของกฎ compliance ต่างๆ เพราะ AI มันเกี่ยวข้องกับเรื่องของข้อมูลนะครับ เพราะนั้นการนำข้อมูลมาใช้งานเองเนี่ยก็อาจจะยังมีอุปสรรคหลายๆส่วนด้วยกัน ไม่ว่าจะเป็น data silo เรื่องของการไม่สามารถเอาข้อมูลออกนอกประเทศได้ การไปใช้ Cloud Service ต่างๆเองเนี่ยก็อาจจะยังมีข้อจำกัดบางอย่างอยู่นะครับ ซึ่งตรงนี้เองเนี่ยเราจะเห็นว่าเทรนด์ทิศทางที่มันเกิดขึ้นเองเนี่ยอุตสาหกรรมส่วนใหญ่ที่มีการพูดถึงเรื่องของ AI เทคโนโลยีที่เอามาใช้งานเองเนี่ยก็จะอยู่ในกลุ่มที่เป็นเรื่องของตัว transport and logistics นะเราก็จะเห็นว่าเริ่มมีการใช้งานในกลุ่มพวกนี้มากมากมากขึ้นนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของพวก sensor telemetry data การสามารถเข้าใจถึง behavior ในการให้บริการในแง่ของการนำพวกพาหนะต่างๆ ไปใช้งานนะครับก็จะเป็นส่วนหนึ่งที่เริ่มเอามีการใช้งานมากขึ้นนะครับอย่างยกตัวอย่างบ้านเราเองเนี่ยก็จะมีถึงเรื่องขนาดที่ว่าใช้จับพฤติกรรมของคนขับ ไม่ว่าจะเป็นรถขนาดใหญ่อะไรพวกนี้ครับเพื่อดูว่ามีอาการง่วงไหม มีอาการที่หย่อนประสิทธิภาพในการขับขี่หรือเปล่านะครับเพื่อที่จะสามารถส่งสัญญาณเตือนให้มีการหยุดพัก ให้มีการ checkpoint ต่างๆ รวมไปถึงเรื่องของพวก preventive maintenance ในแง่ของอุปกรณ์นะครับในการที่จะทำให้การดูแลรักษาต่างๆเองเนี่ยมันลดค่าใช้จ่าย แล้วก็มีความแม่นยำมากขึ้นไปด้วยนะครับซึ่งอุตสาหกรรมด้านอื่นๆเองเนี่ยเราก็จะเห็นว่ามีการเติบโตอย่างต่อเนื่องเหมือนกันในการเอา AI เข้ามาใช้งานนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของกลุ่มธนาคารเองนะครับการมองเรื่องของ fraud management การทำเรื่องของ money laundry นะครับการสืบค้นเส้นทางต่างๆ พวกนี้นะครับ agriculture เกษตรกรรมเองนะครับหรือกลุ่มอุตสาหกรรมที่เป็นเรื่องของการให้บริการรูปแบบต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นโซเชียลมีเดียเอง การให้บริการแพลตฟอร์มที่เกี่ยวข้องกับการวางแผนทางการเงินต่างๆ เหล่านั้นด้วยนะครับ ทีนี้ถามว่ามุมต่างๆ เหล่านี้สิ่งที่น่าจะเป็นจุดน่าสนใจคือในแง่ของ revenue หรือว่ารายได้นะครับที่องค์กรต่างๆ ในแต่ละประเทศเองเนี่ยคาดว่าจะเกิดขึ้นจากการนำ AI เทคโนโลยีเข้ามาใช้งานเองเนี่ยเราจะเห็นว่ามีกลุ่มเป้าหมายเองเนี่ยที่มีมูลค่าค่อนข้างเยอะนะครับอย่างประเทศไทยเราเองเนี่ยเรามองไปถึงระดับ 117 พันล้าน ในการพูดถึงเรื่องของการที่จะ upstream เรื่องของตัวรายได้ต่างๆของประเทศเองเนี่ยทิศทางของการนำ AI เข้ามาใช้เองเนี่ยก็จะเป็นส่วนที่ขับเคลื่อนนโยบายเชิงระดับประเทศด้วย ในการที่จะให้ทางประเทศเองเนี่ยมีรายได้โดยรวมเรื่องขององค์กรต่างๆ เรื่องของไลฟ์สไตล์ในการทำงานต่างๆเองเนี่ยก็จะปรับปรุงตามขึ้นไปด้วยเหมือนกันนะครับ ทีนี้ถามว่าในมุมของ Dell Technologies เองเนี่ยเรามองเห็นเรื่องของ practical นะครับว่าการนำ AI เข้ามาใช้งานเองเนี่ยมันมี challenge อะไร และเราควรจะเริ่มจากตรงไหนทำยังไงดีนะครับในแง่ขององค์รวมของการพูดถึง AI เองนะครับทีนี้ต้องกลับมามองก่อนว่าในแง่ของการพูดถึง AI เองเนี่ยสิ่งที่เป็นองค์ประกอบสำคัญเลย มันประกอบด้วย 5 ส่วนหลักๆนะครับถ้าเรามองภาพเองเนี่ยอย่างอันดับแรกที่เป็น priority สำคัญเลย คือการตกผลึกเรื่องของ use case ก่อนนะเพราะว่าหลาย ๆ องค์กรพอการพูดถึงเรื่องของ AI เองเนี่ยอาจจะยังไม่มีความชัดเจนว่าฉันต้องการการเอาเทคโนโลยีตรงนี้เองเนี่ยมาใช้งานแล้วได้ผลลัพธ์หรือว่า outcome เรื่องอะไรนะครับเพราะฉะนั้นการกำหนดเรื่องของตัว impact ที่มันจะเกิดขึ้นกับการเอา AI เข้ามาใช้เองเนี่ยก็ต้องมีความชัดเจนใช่ไหมครับ measurable ได้ตรวจสอบได้สามารถมองได้ว่าสิ่งที่เราจะทำเองเนี่ยมันสามารถได้ผลลัพธ์และจับต้องมันได้อย่างไรนะครับส่วนที่2เองเนี่ยก็จะเป็นเรื่องของ skill นะครับปัจจุบันเราอาจจะมีทีมงานที่ทำหน้าที่ในการเก็บข้อมูล ในการทำเรื่องของ Application Development ละนะครับแต่การที่จะเชื่อมโยงการทำงานต่างๆ เข้ามาด้วยกันเองเนี่ยเราจะเห็นบทบาทที่มีความสำคัญเพิ่มขึ้น ไม่ว่าจะเป็น Data Architecture Data Engineering นะครับการพูดถึง Data Science ต่างๆ พวกนี้เองเนี่ยก็จะเป็นทีมงานบุคลากร ซึ่งจะต้องสามารถประยุกต์นะครับนำเทคโนโลยีนำข้อมูลที่สอดคล้องกับธุรกิจในที่ตัวเองดูแลอยู่เองเนี่ยนำมาใช้งานร่วมกันให้เกิดประโยชน์ได้นะครับส่วนที่ 3 อันนี้ถือว่าเป็นหัวใจสำคัญหลักสุดเลยก็คือเรื่องของข้อมูลนะครับหลาย ๆ องค์กรจะมีการเก็บข้อมูลที่เป็นไซโลนะครับเก็บข้อมูลแยกออกจากกัน เวลาจะใช้ข้อมูลทีต้องมีการขอข้อมูลจากหน่วยงานต่างๆ ต้องมีการทำสำเนาบ้างเพิ่มความเสี่ยงในการเคลื่อนย้ายข้อมูลบ้างนะครับข้อมูลแต่ละหน่วยงานก็ไม่อยากจะแชร์กันเนื่องจากว่าแต่ละคนก็มีความเป็นเจ้าเข้าเจ้าของในส่วนข้อมูลเองนะครับทำอย่างไรเนี่ยเราถึงสามารถที่จะแลกเปลี่ยนข้อมูลได้นะครับเรากำลังพูดถึง composable เรื่องของการ connected data ที่มีอยู่ที่เรามีอยู่แล้วเองเนี่ยให้มันสามารถเชื่อมโยงทำงานได้ง่ายมากขึ้นนะครับในขณะเดียวกันเองเนี่ยเราพูดถึงความปลอดภัยในการเข้าถึงข้อมูลด้วยนะครับเพราะนั้นเราก็จะเห็นสิ่งที่หลาย ๆ องค์กรขยับขึ้นมาทำเรื่องนี้ก็จะเป็นเรื่องของการพูดถึงตัว Open API การทำเรื่องของ Open Data เพื่อจะเชื่อมโยงข้อมูลระหว่างองค์กรเองเนี่ยได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้นด้วยนะครับส่วนที่ 4 เป็นส่วนถัดมาก็คือเรื่องของ Data Infrastructure หรือว่าเทคโนโลยีในการที่จะทำให้การขับเคลื่อนเรื่องการทำข้อมูลตรงนี้เอง ไม่ว่าจะเป็น Data Pipeline Data Governance เองเนี่ยให้มีประสิทธิภาพ เพื่อให้มันตอบโจทย์เรื่องของรูปแบบความคล่องตัวต่างๆ ในปัจจุบัน อย่างที่เห็นอย่างที่บอกว่าการทำงานปัจจุบันเนี่ยเราทำงานเป็นไฮบริดเนาะเรามีบางส่วนทำงานอยู่บนคลาวด์เรามีบางส่วนทำงานอยู่บน on premise เราต้องการความเร็วเราก็ไปใช้คลาวด์นะครับแต่การทำงานทั้งหมดเองเนี่ยมันยังคงต้อง consistency ทำงานไปด้วยกันนะครับเราจะทำอย่างไรให้ infrastructure เราเองเนี่ยสามารถจัดเก็บข้อมูล protect ข้อมูลต่างๆเองเนี่ยโดยที่รองรับทั้งในแง่การเป็น on premise เป็น cloud เองเนี่ยโดยอาศัยมุมมองของการเป็น data first strategy แบบนั้นได้นะครับ ส่วนสุดท้ายเป็นส่วนที่องค์กรเองก็ต้องเริ่มมีการปรับในภาพองค์รวมมากขึ้นคือเรื่องของ organization นะครับในการที่จะปรับเรื่องของกลุ่มบุคลากร หรือว่าการเตรียมพร้อมในแง่ของ culture นั่นเองพูดง่ายๆทำอย่างไรให้เกิดการเรียนรู้แล้วก็การพัฒนาอย่างต่อเนื่อง เกิดวัฒนธรรมที่เรียกว่าเป็นการ learn fast fail fast ใช่ไหมครับเราเริ่มมีการเอา AI เข้ามาใช้งานเองเนี่ยเราคงไม่ได้ทำแค่โปรเจกต์เดียว เราต้องการให้มันเริ่มได้เร็วนะครับทำยังไงถึงจะมีความพร้อมทั้งทรัพยากรทั้งบุคลากรต่างๆเองเนี่ยเพื่อเริ่มทดสอบถ้ามันผิดพลาด เราอาจจะไม่ได้100%วันนี้ เราทำ20%วันนี้ก่อน แต่เราสามารถที่จะเอาเวลาที่เราเรียนรู้ตรงนี้เองเนี่ยมาทำอีก 80%เพื่อให้ได้ achievement 40% 50%เติบโตขึ้นเรื่อยอย่างต่อเนื่องได้อย่างไรด้วยนะครับ ทีนี้กลับมามองว่าในแง่ของการเตรียมเรื่องของ AI เองเนี่ยกระบวนการในการทำงานของ AI จริงๆ ข้างในมันประกอบด้วยอะไรบ้างนะครับอย่างที่บอกว่าถ้าเราให้ความสำคัญอันดับบนสุดเองเนี่ยผู้ที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการเอา AI workload เข้ามาใช้งานเองก็จะเป็นกลุ่มที่เกี่ยวข้องกับข้อมูลเนาะปัจจุบันเราจะเห็นว่าหลายๆองค์กรเนี่ยมีทีม Data Science Data Office Chief Officer DCO เนี่ยเพื่อเอามาขับเคลื่อนเรื่องพวกนี้โดยเฉพาะนะครับเราก็จะเห็นว่ากลุ่ม User พวกนี้เองเนี่ยต้องการเรื่องของ flow ในการทำงาน ตั้งแต่เรื่องของการ develop การทำเรื่องของ pilot training นะครับ การ deploy เรื่องของโมเดลขึ้นมานะครับ automate data ที่มีอยู่ใช้งาน ฉันต้องการเข้าถึงข้อมูลทำอย่างไรนะครับ รวมไปถึง reuse อย่างที่บอกทำยังไงให้สามารถที่จะเอา Data ตรงนี้เองเนี่ยมาแชร์ใช้งานร่วมกัน reuse ด้วยกันได้นะครับ ซึ่ง activity ต่างๆ เหล่านี้เองเนี่ยจำเป็นต้องอาศัยเรื่องของตัว software solution define ตัว stack ของมันเองนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเทคโนโลยีที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของ data modeling นะครับ การดึงข้อมูล Data จากฝั่งซอสต่างๆ ที่มีปัจจุบันนี้เนี่ยให้มาทำงานร่วมกันนะครับ เรื่องของ infrastructure ที่ต้องสามารถที่จะจัดเก็บข้อมูลต่างๆ เหล่านี้เองเนี่ยให้มีประสิทธิภาพมากขึ้น สเกลได้ง่ายมากขึ้น การดูแลจัดการมีความ simplify มากขึ้นควรทำอย่างไรนะครับ ซึ่งทั้งหมดเองเนี่ยมันก็จะมาอยู่ในแง่ของ workspace ซึ่งทางทีม Data ไม่ว่าจะเป็น Developer ไม่ว่าจะเป็นทางทีม Data Science ต่างๆ เองเนี่ยสามารถที่จะทำงานร่วมกัน collaboration กันนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ workflow ที่มันจะเกิดขึ้น Data Modeling ต่างๆนะครับ ก่อนที่เราจะสามารถที่จะ provide ทั้งในแง่ของ resource ที่เกี่ยวข้องนะครับ เรื่องของ compute power ควรจะเป็นแบบไหน เรื่องของการใช้อุปกรณ์เฉพาะสำหรับการขับเคลื่อนเรื่อง AI ควรจะเป็นอย่างไรนะครับ แล้วก็ทรัพยากรที่เอามาเสริมในแง่ของการทำงานอย่างเช่น cloud ต่างๆเองเนี่ยควรจะทำงานร่วมกันอย่างไรนะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยถ้าจะไปในความเข้าใจเองเนี่ยเราก็ต้องมานึกถึงและเห็นภาพก่อนว่า AI workload ที่มันจะเกิดขึ้นในองค์กรเองเนี่ยมันถูกแบ่งออกเป็นยังไงนะครับ อย่างปัจจุบันถ้าเรา define นิยามของ AI workload ต่างๆเองเนี่ยมันจะมีอยู่ 3 แบบด้วยกันนะครับ ก็คือ AI software platform เลยนะครับ ก็คือเน้นมุ่งเน้นไปที่การทำเรื่องของ data model การ create เรื่องของรูปแบบในการที่จะเอาข้อมูลต่างๆเองเนี่ยมาทำเรื่องของการทำ machine learning มาทำเรื่องของการทำ deep learning นะครับ ทั้ง supervised and unsupervised เองเนี่ยเพื่อให้ตัวคอมพิวเตอร์เองเนี่ยช่วยแนะนำในแง่ของ resolution ในแง่ของการไปเรียนรู้ข้อมูลใน pattern ต่างๆนะครับ กับกลุ่มที่เป็น AI application ซึ่งอาจจะช่วยในแง่ของการ inference เป็น primary function ก็คือเอามาช่วยเสริมในแง่ของการทำงานใน flow ของการทำงานเรื่อง AI เองนะครับ กับพวกแอปพลิเคชันที่ enable เรื่อง AI มาละเป็นกลุ่มสุดท้าย ซึ่งกลุ่มพวกนี้เองเนี่ยก็จะเน้นเรื่องของการที่จะไป support ในแง่ของการเป็น secondary ก็คือช่วยตรวจสอบช่วยในการ run ของตัว AI เอง ซึ่งทั้งหมดเองเนี่ยถ้าเรามองจากตัวข้อมูลข้างในครับ เราจะเห็นว่าหลาย ๆ องค์กรเนี่ยมี approach เรื่องการทำข้อมูลเนี่ยอยู่ 2 แบบเนาะ เราก็จะมีกลุ่มที่เป็น DIY ก็คือเตรียมข้อมูลเองทุกอย่าง เตรียม stack เองทุกอย่าง กับกลุ่มที่เป็นคือ buy model ก็คือซื้อมาเลย ให้มันสามารถทำงานได้นะครับ ซึ่งรูปแบบเหล่านี้เองเนี่ยสิ่งที่มันมีผลตามมา และเป็นข้อพิจารณาก็คือเรื่องของตัวข้อมูลนะเราจะเห็นว่ารูปแบบของ AI application ต่างๆเหล่านี้เองเนี่ยจะมีความต้องการในแง่ของทรัพยากร ในแง่ของตัว Data Infrastructure เองแตกต่างกันนะครับ อย่างปัจจุบันเองเนี่ยเราพูดถึงการใช้งาน CPU ในการประมวลผลใช่ไหมครับ แต่เราจะเห็นว่าสิ่งที่มีความซับซ้อนมากขึ้นในแง่ของการใช้งานเองเนี่ยเมื่อข้อมูลรูปแบบมันถูกเปลี่ยนไปนะครับ การมองแค่เรื่องของ System of Record Database Record ต่างๆเองเนี่ยเราคงมองเรื่องของ Structure Data แบบนี้ใช้ CPU ในการทำงานเป็นหลัก แต่พอเราขยับมาในแง่ของ Data ที่มีความซับซ้อนมากขึ้นนะครับ ไม่ว่าจะเป็นข้อมูลที่เป็น image ข้อมูลที่เป็นเรื่องของการเอาวิดีโอมา process พวกนี้เองเนี่ยเราขยับมาในแง่ของการเป็น analytics เป็น machine learning มากขึ้นเองเนี่ยสิ่งที่เราต้องการก็คือ power ที่สามารถทำงานได้ดีประสิทธิภาพมากขึ้น เราพูดถึงการใช้ GPU เข้ามาถูกไหมครับ ปัจจุบันเราก็จะมีทั้งในแง่ของ IPU ด้วย อย่าง Dell Technologies เองเนี่ยเราลงทุนกับทาง Venture ในแง่ของการพัฒนาสิ่งที่เรียกว่าเป็น Intelligent Processor Unit หรือ IPU นะครับซึ่งก็จะให้ Core Processor ที่สูงกว่า การทำงานในการประมวลผลด้าน AI ก็จะสูงกว่าไปด้วยนะครับในขณะที่ cost ในการจัดการเองเนี่ยก็จะมีราคาที่ต่ำลงนะครับซึ่งพวกนี้เองเนี่ยเราจะเห็นว่าเทรนด์ที่มันเกี่ยวข้องก็คือเรื่องของ Data ที่มีขนาดใหญ่ตามมากขึ้นไปด้วยนะครับ ทีนี้การเอา Data เข้ามาใช้งานเองเนี่ยเราก็ต้องเข้าใจกระบวนการว่าสิ่งที่มันเกิดขึ้นในแง่ของการลำเลียงข้อมูลใช่ไหมครับเพื่อที่จะเอาไปใช้งานในระบบ AI เนี่ยมันเกี่ยวข้องกับการทำอะไรบ้างนะครับอย่างที่เห็นคือเราเริ่มจากการ ingest ข้อมูลนะก็คือการไป connect ข้อมูลจาก source มาเลยนะครับว่า data source อยู่ที่ไหนบ้าง ingest ข้อมูลเข้ามา การทำเรื่องของ label การคัดแยกกันพูดง่ายๆว่าทำยังไงให้รู้ว่าข้อมูลที่เรามีการนำเข้ามาเองเนี่ยมันเกี่ยวข้องกับอะไร การทำเรื่องของ metadata ต่างๆเนี่ยเราจะระบุเพื่อให้เข้าถึงการใช้งานง่ายๆได้อย่างไรนะครับเสร็จแล้วจะเข้าไปสู่กระบวนการการทำ training นะครับซึ่งเป็นสิ่งที่เราใช้ power ของทรัพยากรและ workload แต่ละอย่างเองเนี่ยก็อาจจะใช้วิธีการในการเตรียมทรัพยากรแตกต่างกันนะครับอย่างที่บอกว่า AI บางตัว base มันเองเนี่ยการทำงานต้องการเรื่องของการทำงานแบบ massively parallel คือทำงานพร้อมๆกันเลย access input output พร้อมๆกันอย่างนี้ครับก็จะมีรูปแบบของ infrastructure แบบหนึ่งนะครับกับ AI แบบหนึ่งซึ่งต้องการการทำงานเป็นแบบ embarrassingly parallel ก็คือต่างคนต่างทำงาน แต่สุดท้ายเราเอา output ต่างๆเองเนี่ยมา correlate มาทำงานร่วมกันนะครับรูปแบบ 2 อย่างเองเนี่ยก็ต้องการ define เรื่องของ infrastructure ในการทำงานที่แตกต่างกันไปด้วยนะครับเรามีการ validate ข้อมูลที่มีการทำงานนะครับส่งไปในแง่ของการนำไปใช้งานในแง่ของการเอาไปทดลองในแง่ของ production ขึ้นมานะครับเพื่อจะ inference กลับมาว่า data ที่เรามีอยู่เองเนี่ยต้องการการปรับปรุงอะไร retain มันแล้วก็นำเข้ามาสู่กระบวนการการ ingest แล้วก็ปรับปรุง data model ที่เรามีอยู่เองให้ดีขึ้นตามไปด้วยนะครับกระบวนการการทำงานทั้งหมดเองเนี่ย key หลักๆ ในการที่จะมองเรื่องของทรัพยากรเองเนี่ยมันต้องมีความสามารถในการมองเป็น end to end แบบนี้เลยนะครับเราให้ความสำคัญของ scale อย่างที่บอกทำอย่างไร data ที่เรามีอยู่ถึงจะ scale จัดการได้นะครับเราพูดถึง portability application ที่เรามีอยู่อาจจะไม่อยู่ที่ on premise ละมันต้องสามารถเอาไปทำงานอยู่บน cloud ด้วยกันได้นะครับ time ในการ process นะครับเราต้องสามารถที่จะเข้าถึงข้อมูลเมื่อเวลาที่ต้องการได้ ทั้งข้อมูลที่เป็น batch processing ข้อมูลที่เป็น real time data พวกนี้นะครับเพราะฉะนั้น end to end AI ที่มันจะเกิดขึ้นในแง่ของการเตรียมทรัพยากร infrastructure เองเนี่ยก็ต้องตอบโจทย์ทั้ง 3 มิติแบบนี้เลย เพื่อให้ flow การทำงานของ AI เนี่ยมันถูกต้องและเป็นไปได้อย่างมีประสิทธิภาพสูงสุดด้วยนะครับซึ่งสิ่งที่ทาง Dell Technologies ทำนี่เนี่ยเราจะเห็นว่าเราให้ความสำคัญเรื่องของตัว plane เนาะเราแยก abstract ออกมาว่าสิ่งที่เราเข้าไปช่วยทำเองเนี่ยเราจะเห็นเรื่องของตัว การมองภาพ Application Plane ที่มันเกิดขึ้น AI Application ที่มันเกิดขึ้นทั้ง 3 รูปแบบเองเนี่ยจะต้องมีลักษณะแบบไหน อันไหนควรจะเป็นการทำงานอยู่บน Virtualization อันไหนควรจะเป็น Container Base อันไหนควรจะเป็น Physical Server ในการทำงานเพื่อให้ได้ประสิทธิภาพสูงสุดแบบนั้นนะครับ ส่วนที่สำคัญต่อมาคือเรื่องของ Data Plane เนาะ การมองเรื่องของ Data Operation อย่างที่บอกทำยังไงถึงจะไป support application เหล่านั้นได้นะครับ การดูแลเรื่องของ Data Governance Data Pipeline Data Life Cycle ของมันเองเนี่ยก็จะอยู่ในส่วนนี้นะครับ ส่วนที่ 3 ที่4เนี่ยก็จะเป็นเรื่องของทรัพยากรในการ manage control ละนะครับว่าเราต้องสามารถเชื่อมโยงอย่างที่บอกทรัพยากรที่เป็น cloud ทรัพยากรที่เป็น data center เรานะครับกับทรัพยากรที่เป็นเรื่องของตัว edge location ต่างๆเองเนี่ยเพื่อให้สามารถตอบโจทย์ตรงนี้ได้นะครับ สุดท้ายละก็จะเห็นภาพของตัว architecture ที่มันเกิดขึ้นในแง่ของ next generation AI ที่มันเกิดขึ้นเองเนี่ยเราต้องมีความสามารถอย่างที่บอกในการจัดเก็บข้อมูลนะครับที่เป็น data lake scale out แบบนี้ได้ เก็บข้อมูลทั้งที่เป็น real time data ข้อมูลที่เป็น historical แบบ processing ต่างๆนะครับแล้วก็นำมาใช้ในการประมวลผลผ่านตัวกระบวนการ data pipeline นี้เองเนี่ยโดยใช้ทรัพยากรที่สามารถที่จะทำงานร่วมกันทั้งในแง่ของ on prem ในแง่ของตัว cloud ต่างๆ แบบนี้ได้ เพื่อที่จะ deliver 2 ส่วนถูกไหมครับ ส่วนที่เป็นเรื่องของ data as a service สำหรับการเข้าถึงข้อมูลเอง กับส่วนที่เป็นเรื่องของ AI as a service นะครับว่าเราสามารถให้บริการ AI ในมุมต่างๆ ซึ่งจะเป็นส่วนที่ทาง business user เองเนี่ยมีความต้องการแตกต่างกันไปเองด้วยในการใช้งานเองนะครับ นะครับ สำหรับวันนี้ก็จะเป็นข้อมูลโดยรวมก่อนนะครับ ใน detail เองเนี่ยท่านสามารถสอบถามข้อมูลตรงนี้ได้นะครับสำหรับท่านที่สนใจเรื่องของการวางแผนงานด้าน AI อยู่ แล้วก็ต้องการเตรียมเรื่องของเทคโนโลยีที่เกี่ยวข้องที่เอามาใช้งานเองเนี่ยทาง Dell Technologies เองก็สามารถที่จะให้ความรู้แล้วก็สามารถที่จะช่วยแนะนำนะครับในการวางโครงสร้างสถาปัตยกรรมต่างๆ แบบนี้เองเนี่ยเพื่อให้งาน AI ของท่านเองเนี่ยประสบความสำเร็จต่อไปด้วยนะครับครับผม